สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ <laughs> ตุ๊ลมคนโก้บ่ได้นอนบ้านครับ ตุ๊ลมนอนนา ผมไม่รู้เรื่องครับ ผมนอนนา <laughs> นะครับ มื้อนี้นะครับ จะมาให้น้ำนะครับ ให้น้ำผักเหลียงครับพี่น้องครับ ผักเหลียงนี่เป็นพืชที่น่าจะปลูกง่ายนะครับ พี่น้องครับ อยากเชิญชวนไอ้น้องแถวภาคอีสานของเรานะครับ มาปลูกนะครับ ตุ๊ลมก็ได้ปลูกแล้วครับ ตารางพืชเป็นพืชทดลองครับ ในสวนตุ๊ลมจะมีอยู่สองนี่ครับ ก็คือต้นเหลียง ต้นเหลียงแล้วก็สละอินโดนะครับ พี่น้องครับ เป็นพืชแซมยางนะครับ อีกบ่จักปีเขาก็ตัดยางถิ่มนะครับ ตัดยางถิ่มแล้ว เราก็ยังมีเหลือพืช หมายความว่า 3 คูณ 3 คูณ A A คือหยัง A หรือว่า X ยากครับ A ก็คือพื้นที่เรานะครับ พี่น้องครับ พื้นที่เฮา เฮาปลูกยาง 5 ไร่ ปลูกสละ 5 ไร่ ปลูกต้นเหลียง 5 ไร่ เราก็จะได้พื้นที่ 15 ไร่ครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องครับ ต้นเหลียงต้นลมนะครับ ไปกินน้ำนะครับ โอ้ ครับ ตื่นฟ้าตื่นฝนขนาด สำหรับการบริหารจัดการน้ำนี่สำคัญนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องนี่เฮ็ดน้ำแล้วนะครับ ตู้ลมนะครับ ตู้ลมนะครับ ทางพุ้นครับ ทางพุ้นเนี่ย เครื่องสูบน้ำครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เครื่องสูบน้ำปั๊มขึ้นถัง ปั๊มขึ้นถังแล้ว ปั๊มขึ้นถังแล้วนะครับ เปิดลงมา เปิดวาล์วให้น้ำต้นไม้ครับ สบายครับ วันนี้สบาย แต่ว่าติดหัวน้ำหยดนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 100 กว่าหัว เสร็จเรียบร้อยครับ เมื่อวานทดลองเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี้เปิด 200 หัวพร้อมกันนี่เรียบร้อยครับ โอเคครับ สุดยอดเลยครับ ได้ครับ เปิดเป็นโซนนะครับ ครั้งละ 200 หัว เดี๋ยวนี้ตุ๊ลมทดลองปลูกปล่อยนะครับ 100 หัว 100 หัว ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ครับพี่น้องครับ ระบบควบคุมน้ำนะครับ หลังจากเฮาเปิดน้ำมาจากทางพุ้นนะครับ เครื่องปั๊มน้ำของเฮานะครับ น้ำมันก็สิมาขึ้นถังตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือวาล์วปิดเปิดน้ำครับ บ่อยากให้น้ำขึ้นถัง เฮาปิดตัวนี้ครับ แต่ว่าในระหว่างทางนี่ครับ ในระหว่างทางตู้ลมสิเฮ็ดท่อแยกครับ บางทีเฮาอยากใช้ครับ อยากใช้ในอนาคตนี่ ในถังนี่ ตู้ลมสิเอาปุ๋ย เอาพวกฮอร์โมน เอาอิหยังใส่ขึ้นไปนะครับ เฮาก็เลยมาเฮ็ดวาล์วตัวนี้ แล้วก็ไปแยกท่อวาล์วทางพุ้นครับนี่ ในถังนะครับ ก็คือน้ำตัวนั้นนี่ก็เป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ จากพื้นขึ้นมานะครับ เฮาอยากเอาไว้ใช้นะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดหยังก็ได้ แต่ว่าน้ำจากถังเนี่ย มันจะเป็นน้ำปุ๋ยครับพี่น้องครับ ตัวนี้คือวาล์วน้ำขึ้นครับ หลังจากน้ำนะครับ น้ำขึ้นถังนะครับ มันก็จะมีเวลาลงนะครับ เวลาลงนะครับ สองถังนี่นะครับ เราจะพ่วงเข้ามาท่อเดียวครับพี่น้อง เราจะพ่วงเข้ามานะครับ ตัวนี้ แล้วทีนี้ระบบปิดเปิดน้ำลงนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าเฮาบ่อยากให้น้ำลงจากถัง เฮาก็ปิดตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าอยากให้น้ำลงค่อยลงเร็วลงแฮงก็เฮาก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมครับพี่น้องครับ ต่อจากนี้จะไปตามท่อเมน ไปตามท่อเมนนะครับพี่น้องครับ สำหรับท่อเมนนะครับ ท่อเมนมันก็สิยาวไปสุดสวนนะครับพี่น้อง ในระหว่างแต่ละโซน แต่ละโซนก็จะมีวาล์วควบคุม นี่ครับ วาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วตัวนี้ เนี่ย วาล์วตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมไปเส้นนี้ ถนนสายนี้ วาล์วตัวนี้ควบคุมไปนะครับ ถ้าเฮาอยาก ตัวนี้เฮาปิดไว้ ถ้าอยากให้มันไปกับตัวนี้ครับพี่น้องครับ ปิดไว้ คุมเฮาอยากให้กี่สายกี่เส้นนะครับ ความแฮงของน้ำนะครับ ความแฮงของน้ำนี่ปรับได้สองจุดครับ ปรับได้สองจุดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นวาล์ว วาล์วระหว่างสายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้จะเห็นชัดเจนครับนี่ครับ พอมันน้ำลงมาท่อเมนนะครับ เฮาอยากให้น้ำไปทางนี้นะครับ เฮาก็มาเปิดวาล์วตัวนี้ ถ้าเฮาบ่อยากให้ไปก็ปิดไว้ครับ นะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นตัวควบคุมระบบน้ำครับพี่น้อง ตัวควบคุมระบบน้ำ ถ้าน้ำเฮาบ่พอ แรงดันบ่พอ ก็จะเปิดเป็นโซน อาจจะกี่แถวกี่หัวนะครับ เฮาปรับตัวพุ้นนะครับ เปิดวาล์วนะครับ ค่อยแฮงเปิดวาล์วตัวนั้นครับ เราก็สามารถที่จะปรับมาวาล์วตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้อีกได้อีกเทื่อนึงครับ ความแฮงของน้ำเฮา รัศมีเฮาสิเอากว้างส่ำใดครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้คือการบริหารน้ำในระบบนะครับ ของสวนตู้ลมครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องกันไปส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตู้ลมในการทำคลิปแบบบ้านๆ ปันพี่ปันน้องเบิ่งครับ สวัสดีครับ